สวัสดีค่ะ วันนี้ครบรอบประมาณ สาม เดือนที่ส้มปลูกผักกูดแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะพาน้องๆมาดูสวนผักกูดเล็กๆข้างๆบ้านที่พี่ส้มทำไว้นะคะ
สำหรับต้นพันธุ์นะคะ พี่ส้มซื้อจาก Lazada ค่ะ
นำผักนะคะมาแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ การปลูกในวันนี้นะคะ พี่ส้มจะใช้ ที่ที่ปลูกอะค่ะ คือข้างบ้านนะคะ เดิมอะค่ะ เคยปลูกตำลึงเอาไว้ค่ะ ตอนนี้ก็คือตำลึงมันโทรมหมดแล้วนะคะ เราก็เลยรื้อออกนะคะ ก็เลยจะลงผักกูดแทน ซึ่งที่มันจะค่อนข้างชื้นนิดนึง เหมาะกับการปลูกผักกูดนะคะ สำหรับการเตรียมดินนะคะ เราใช้ใช้ดินดินปกติอะค่ะ หนึ่งส่วน แล้วก็ดินดำที่เป็นถุงอะค่ะ ซื้อมาอย่างนั้นนะคะ หนึ่งส่วน แล้วก็ปุ๋ยคอกค่ะ ครึ่งหนึ่ง นะคะ ตรงนี้ผสมกันนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ใช้น้ำหมักค่ะ น้ำหมักชีวภาพค่ะ ลดเขานะคะ ที่ส้มเตรียมดินก่อนก่อนลงอะค่ะ ประมาณสองวันนะคะ ตรงนี้เพื่อให้ดินเขาปรับสภาพก่อน แล้วจากนั้นผักกูดมาแล้วก็ค่อยลงอีกทีหนึ่ง สังเกตได้นะคะ ดินดินก็ไม่ได้สูงมากนะคะ ประมาณสอง สองก้อนอิฐครึ่งอะค่ะ ประมาณนี้นะคะ สองถึงสาม ก้อนอิฐอะค่ะ ดินไม่ได้สูงมาก ทำหลุมนะคะ หลุมให้ลึกประมาณ ประมาณ สาม สามนิ้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ ไม่ได้ลึกมากนะคะ จากนั้นนะคะ เราใส่ ต้นเขาลงไปนะคะ แล้วก็อัดดินข้างๆค่ะ ให้แน่น ให้แน่นนิดนึง ปลูกเป็นแถวนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ หากปลายเขาไม่สดนะคะ หรือว่ามีรอยช้ำ ให้เราตัดแต่งเขานิดนึงนะคะ เขาจะได้แตกง่ายนะคะ ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว รดน้ำต้นไม้นะคะ รดเขาให้ชุ่มนิดนึงนะคะ จากนั้นก็รดเรื่อยๆนะคะ เช้าเย็นค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูผลกันนะคะ ว่าปลูกแล้วเป็นยังไง วันนี้เราเริ่มปลูกนะคะ วันที่ แปด กุมภาพันธ์นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูผลกันนะคะ ว่าอีกกี่เดือนถึงจะสำลิดผล รดน้ำเขาให้ชุ่มนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตผักกูดนะคะ อันนี้อายุประมาณหนึ่งเดือนนะคะ จากที่พี่ส้มปลูกไปค่ะ ผักจะขึ้นทุกต้นแล้วนะคะ บางต้นก็จะมีใบออกมาแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง ใบค่ะ อย่างต้นนี้เห็นไหมคะ นี่เขากำลังจะเตรียมขึ้นมาแล้วนะคะ หลายยอดเลย สังเกตได้ค่ะ มีอันที่หนึ่งนะคะ อันที่สองค่ะ อันที่สาม นะคะ เตรียมสร้างใบแล้ว ตรงนี้ใบก็จะขึ้นเยอะนิดนึงแล้วนะคะ ใบก็จะใหญ่ขึ้นแล้วด้วยนะคะ ผักกูดปลูกไม่ยากนะคะ แค่มีน้ำถึงนะคะ แล้วก็แดดไม่ร้อนมากค่ะ ปลูกในแนวรั้วบ้านเอาไว้ทานกันเองก็ได้นะคะ ตรงนี้
อัปเดตผักกูดอายุ สาม เดือนนะคะ พร้อมเก็บแล้วค่ะ
ผักกูด แบบนี้ก็คือเริ่มเก็บได้แล้วนะคะ จริงๆอายุสามเดือนขึ้นไปอะค่ะ ก็จะเริ่มเก็บได้ละ ถ้าปลูกเยอะๆเราก็เก็บขายได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำไม่เยอะแบบนี้ค่ะ เราก็ปลูกไว้ทานเอง ไว้ทำกับข้าวในบ้านได้เลยนะคะ การเก็บเขาก็ไม่ยากนะคะ เราจะเด็ดเขานะคะ หรือว่าตัดเขาค่ะ จากโคนตรงนี้นะคะ อันนี้คือยอดอ่อนๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นยอดแบบนี้เราก็เก็บทานได้แล้วนะคะ เก็บทานได้เรื่อยๆนะคะ สองวันหนก็ได้นะคะ เขาก็จะแตกมาเรื่อยๆค่ะ อันนี้พี่ส้มปลูกไว้ก็คืออย่างที่บอกนะคะ ประมาณ สามสิบ ต้น ซื้อจากใน Lazada นะคะ เอามาลองปลูกดู ช่วงนี้ฝนตกเขาก็จะงามนิดนึงนะคะ ไม่ต้องดูแลอะไรมากค่ะ แค่ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ หรือว่าปุ๋ยขี้งัว เดือนประมาณหนึ่งครั้งนะคะ หรือว่าสองเดือนหนึ่งครั้งก็ได้นะคะ เป็นทางเลือกให้น้องๆนะคะ ช่วงนี้เผื่อใครอยากได้อาชีพเสริมค่ะ ปลูกผักกูดขายก็ได้นะคะ แค่เพียงว่าไม่โดนแดดจัด แล้วก็มีน้ำถึงอะค่ะ เขาก็จะขึ้นงามนะคะ ลองไปทำดู เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน รบกวนฝากกดติดตาม กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับรับชม ในเมนูถัดไปพี่ส้มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ